กระจัดละห้าบาทจ้า จะกลับบ้านแล้วนะ เพราะไม่มีอะไรจะขายแล้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราเอาผักมาขาย เก็บมาจากในบ้าน เอามาขายที่ตลาดค่ะ ไม่ได้ขายทุกวันนะคะ เป็นตลาดนัดประจำหมู่บ้านค่ะ ก็อาทิตย์หนึ่งจะมีสองวันค่ะที่ขาย ขายผักปลูกเองในบ้าน ก็คือไม่ต้องลงทุนอะไรเลยค่ะ ลงทุนแค่แรงเก็บมาขายเท่านั้น ทุกครั้งที่มาขายไม่ได้ขายของจำเจนะคะ ก็คืออันไหนสุก อันไหนแก่ ก็เอามาขายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะคะ ว่าเราขายสินค้าในบ้าน ผักในบ้าน ราคาเท่าไหร่บ้าง เริ่มจากใบย่านางเลยจ้า
เราขาย อะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่
เรามัดฟ่อนมาขายกำละสิบบาท อันนี้คือกะเพรานะคะ กำละห้าบาท ใบชะพูค่ะ กำละห้าบาท ต่อมา ใบโหระพาค่ะ กำละห้าบาท ที่ไหนขายแพงกว่านี้มั่งคะ เราจะได้เพิ่มสินค้า ดอกแคจ้า ดอกแค ถุงละสิบบาทค่ะ เราเก็บมาจากต้นใหม่ๆเลยนะคะ มะเขือเปราะค่ะ ถุงละสิบบาท ทำข้าวหมากขายด้วยนะคะ ขายได้ค่ะ ขายดีด้วย ขายถุงละสิบค่ะ ห้าห่อสี่สิบ ขายดีมากเลยนะคะ ตะไคร้ค่ะ เราขายกำละห้าบาท เราเคยทำกำใหญ่นะ กำละสิบบาท ลูกค้าบอกว่าทานไม่หมดค่ะ เราเลยลดปริมาณลงขายกำละห้าบาทพอค่ะ สำหรับตะไคร้ เครื่องต้มยำเลยค่ะ มีตะไคร้ข่า ใบมะกรูด เพื่อนเราขายห้าบาทนะคะ ข่าค่ะ เราขายถุงละสิบบาทนะ คือมันขุดยากมากค่ะ ต้องขอโทษลูกค้าด้วย ที่ซื้อเยอะแล้วลดราคาไม่ได้ มีมะนาวแป้นน้ำดีด้วยนะคะ เก็บมาขายด้วยเหมือนกัน ถุงละยี่สิบบาทค่ะ ส่วนอันนี้มะเขือจานนะคะ ถึงลูกเล็กหน่อย แต่ว่าไม่แก่ค่ะ ขายของปลูกเองในบ้าน ไม่ต้องลงทุนอะไร ลงทุนแค่แรง แล้วก็ซื้อถุงใส่ผักมาขายค่ะ แถมยังได้เจอเพื่อนใหม่ๆอีกหลายคนในท้องตลาด เป็นคนพูดไม่เก่งค่ะ แต่อยากสื่อความหมายของความสุขชีวิตของคนบ้านๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ